เอาละครับ วันนี้เรามีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมาก ๆ ตัวหนึ่ง มาดูกัน ชื่อว่าปลายฟ้า AI Studio คือมันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมาเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะ ถ้ามี AI ที่เรียนรู้จากเราแค่คนเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยว่าเบื้องหลังหน้าตาและฟังก์ชันต่าง ๆ เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ ใช่เลยครับ คำถามก็คือจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อ AI ไม่ได้เรียนรู้จากข้อมูลมหึมาบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่กลับเรียนรู้จากเราผู้ใช้งานโดยตรงเลย เนี่ยแหละครับคือคำถามหลักที่จะพาเราไปสำรวจเจ้า AI ตัวนี้กัน โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความสามารถของปลายฟ้า AI กันทีละส่วนเลยดีกว่า จะได้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งแน่นอนครับจุดเริ่มต้นของ AI ทุกตัว ก็ต้องมาจากสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือความรู้ ส่วนแรกสุดเลยที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นสมองของ AI เลย นี่คือศูนย์กลางการจัดการความรู้ทั้งหมดของมัน มาดูกันครับว่ามันเก็บข้อมูลจัดระเบียบข้อมูลของมันยังไง หัวใจของมันเลยนะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ฐานข้อมูลความรู้ในเครื่องครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับห้องสมุดส่วนตัวของ AI นั่นแหละ ที่ใช้เก็บข้อมูลพื้นฐานต่างๆ เอาไว้ เป็นจุดสตาร์ทของความรู้ทั้งหมดที่มันมีเลย แล้วจะบอกว่าขั้นตอนการเพิ่มความรู้ให้ AI ตัวนี้นะครับ มันเรียบง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ แค่เลือกหมวดหมู่ เพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไป แล้วก็จัดการฐานข้อมูลได้เลย ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ใช้ทั้งหมดเลยครับ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วแบบนี้มันจะถูกจำกัดอยู่แค่ข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปตอนแรก ๆ หรือเปล่า แล้วเจ้า AI ตัวนี้มันจะเติบโตหรือว่าเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้ยังไงล่ะ และนี่แหละครับคือคำตอบ คือ AI ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่ฐานข้อมูลนิ่ง ๆ ไงครับ แต่มันเป็นเหมือนนักเรียนคนหนึ่งเลย แล้วใครเป็นผู้สอนล่ะ ก็คือเราเองนั่นแหละครับ นี่คือจุดที่ทำให้มันแตกต่าง แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแบบสุด ๆ เลย ฟีเจอร์หัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คือ ระบบสอนคำครับ มันคือเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถสอนคำศัพท์ หรือว่าข้อมูลใหม่ ๆ ให้กับ AI ได้โดยตรงเลยนะ ซึ่งมันทำให้การเรียนรู้ของ AI เนี่ยกลายเป็นแบบ interactive จริง ๆ เห็นภาพไหมครับ คือ AI ตัวเนี้ยมันเลยจะมีความรู้สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือความรู้พื้นฐานที่ติดตัวมา อารมณ์เหมือนหนังสือเรียนนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งคือความรู้ที่มันเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากการสอนของเราเองนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ AI ตัวนี้ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครเลย เอาล่ะ เราเห็นส่วนสมองของมันไปแล้วใช่ไหมครับ คราวเนี้ยมาดูส่วนต่อไปที่ผมว่ามันว้าวกว่าเดิมอีก นั่นก็คือสิ่งที่เปรียบได้กับประสาทสัมผัสของ AI ค่ะ ซึ่งมันมีชื่อว่า Emotion Cam ฟังดูแล้วมันอาจจะแบบเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือ แล้ว AI มันจะไปรับรู้สิ่งที่มันซับซ้อนและเป็นเรื่องของมนุษย์มากๆ อย่างอารมณ์ ได้ยังไงกันล่ะ คำตอบก็อยู่ในฟีเจอร์สุดล้ำตัวนี้แหละครับ AI Emotion Cam คือมันถูกออกแบบมาเพื่อทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี่แหละ นั่นก็คือการรับรู้อารมณ์ ถึงแม้ว่าในหน้านี้ระบบจะยังรอการเปิดใช้งานอยู่นะครับ แต่แค่แนวคิดเบื้องหลังนี้ก็สุดยอดมากๆแล้ว ก็คือมันจะใช้กล้องเพื่อวิเคราะห์ แล้วก็รับรู้สภาวะอารมณ์ของผู้ใช้งาน โห แค่ลองนึกภาพการคุยกับ AI ที่เข้าใจความรู้สึกของเราได้สิครับ มันจะขนาดไหน พอมีฟังก์ชันที่ล้ำๆแบบนี้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าเรื่องของการควบคุม แล้วก็การปรับแต่งโดยผู้ใช้เนี่ย กลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่แผงควบคุม หรือว่าส่วนของการตั้งค่าระบบกันบ้างครับ ในแผงควบคุมนี้ก็ให้อิสระในการปรับแปลงประสบการณ์การใช้งานได้เต็มที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับให้แสดงผลแบบเต็มหน้าจอ หรือจะใช้โหมดลดกราฟิกสำหรับเครื่องที่อาจจะสเปคไม่สูงมาก ไปจนถึงการเปิดฟังก์ชันแตะเพื่อพูด เพื่อให้สั่งงานได้สะดวกขึ้นด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการตั้งค่าในระดับที่สูงขึ้นสำหรับแอดมินด้วยนะครับ มีการตรวจสอบพื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้ แล้วก็ดูสถานะของระบบได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันตอกย้ำให้เห็นเลยว่า นี่เป็นแอปพลิเคชันที่เขาออกแบบมาอย่างดีมากๆเลยนะ โดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัย แล้วก็การควบคุมของผู้ใช้เป็นอันดับแรกเลย สรุปแล้วปลายฟ้า AI Studio ก็คือ AI ที่เรียนรู้จากเรา และพยายามจะรับรู้ความรู้สึกของเราได้ด้วย นี่คือทิศทางที่เทคโนโลยีกำลังพาเราไปนะครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุดไว้ว่า แล้วก้าวต่อไปล่ะ จะเป็นอะไร เป็นอนาคตที่น่าติดตามแบบสุดๆ ไปเลยครับ